โอ้ย เห็ดเผาะมาแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พ่อใหญ่กวินแม่ใหญ่ขันลาวเอาเห็ดเผาะมา จารย์หลอยก็สิได้เห็ดเผาะเมือเฮือนละบาด สิเมือขอนแก่นมื้ออื่นยาย สวัสดียามมื้อเช้าครับ ตลาดของป่า โอ้ย สะออนเห็ดเผาะออกใหม่ๆ มึงต้องแกะดูยาย อ่อนอยู่บ่ มีแต่ดอกอ่อนๆ นั่นเห็นบ่ ขาวจานพานเลย ดอกใหญ่ๆ ก็อ่อน นี่ เห็ดเผาะหนัง หอมๆ เลยพี่น้องเอ้ย มาใหม่ๆ สดๆ เดี๋ยวสิเมือขอนแก่นนำจัก 20-30 โลพุ้นละมื้อนี้นะครับ มาเบิ่งตลาดของป่าแต่เช้าครับ ขณะนี้เวลาประมาณ 7 โมง เช้าแฮงมื้อนี้ บ่เคยตื่นเช้าปานนี้จักเทื่อ โอ้ แม่ใหญ่นี่กำลังเท เอ้า เสียงอึ่งติงอนแงดอยู่
อึ่งไข่
อันนี้ก็เทใหม่ๆ ครับพี่น้องครับ นี่เห็ดเผาะมาใหม่ๆ ครับ จักหน่อยเพิ่นก็ล้างน้ำ เพิ่นก็สิขายตัวบัดนี่ ล้างขี้ดินขี้ดอนออก เอา พามาเบิ่งตลาดเช้า แต่ว่าตลาดก็บ่ทันเปิดดอก เพิ่นกำลังเตรียมของ แม่ใหญ่นี่ อึ่งเจ้าคือยัง อึ่งข่อยก็ยังอยู่ได้ 6-7 โลอยู่
อึ่งไข่เด้อ
เออ อึ่งไข่อยู่เฮือนก็ยังอยู่ มันสิเบิดหน้ามันแล้วล่ะ อึ่งก็ดี คันผู้ใดยังสั่งก็สั่งทันอยู่ดอกพี่น้อง เหลืออยู่ในตู้จารย์หลอยแพ็คไว้อยู่ก็ประมาณ 6-7 โลนี่ล่ะ ตัวนี้ไข่บ่ยาย โอ้ย เทิงอึ่งเทิงเห็ดเผาะพี่น้องมื้อนี้ สิมาส่งของให้เพิ่นก็เลยแวะเข้ามาเบิ่งตลาด มาเอาเห็ดเผาะนำซะนี่ นี่ อึ่งไข่เต็มท้องเลยพี่น้องนะครับ <coughs> บรรยากาศยามมื้อเช้า ครึ้มฟ้าครึ้มฝน พุ้นนะ โอ้ย สิหาบักบกกับแม่เป้งให้เอื้อยเพิ่นนะครับ พี่สาว พี่สาวเดชอุดม เพิ่นสั่งบักกะบกมากับแม่เป้งกับเห็ดเผาะนะครับ กำลังมาหาให้เพิ่นนะครับ จังว่าถามหาอยู่แม่เป้งผู้ใดมีเนาะ แม่ยายขันก็บ่มี แม่ยายบุญก็บ่ทันเห็นมีมา อึ่งแห้งก็มีอยู่สี่ไม้ สี่มัด โอ้ บ่แม่นสี่ไม้เด้ สี่มัด อึ่งแห้ง นี่ เอื้อยลาวก็จะได้อึ่งแห้งนำแล้ววะ หอมๆ เลยพี่น้อง อึ่งแห้ง อึ่งแห้งเด้อ บ่แม่นอึ่งสุกเด้อ อึ่งแดดเดียว <laughs> เอา สะ ยายสะ ล้างออกจักหน่อยแล้วก็จะไปขายตัวบัดนี้เราเฮ็ดกระทง กระทงตัว เห็ดเผาะใหม่ๆ สดๆ นะครับ นี่ยังอีกกระสอบหนึ่ง ลูกพี่ข่อยก็ได้เห็ดเผาะคือกัน ลูกพี่ข่อยก็ได้เห็ดเผาะสองกระสอบเพื่อนลูกพี่ข่อยก็ได้
จ้า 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 จ้า
มันหมานเด้อ ให้มันเบิดไวเด้อ มันนี่เด้อ
สาธุ
สาธุ สาธุ บักกะบกอยู่พี้แต่เก่ามีเลยเนาะ คือบ่เห็น มันยังเช้าหลาย บ่ทันมีผู้ใดมา ช่วงนี้หาอึ่งกับเห็ดเผาะ หาหน่อไม้ หาอึ่ง หาหน่อไม้ หาอึ่ง ตลาดเช้าพี่น้อง บ่ทันได้เปิดคักอยู่ โอ้ หวาย หวาย เดี๋ยวสิได้เอาเห็ดเผาะเมือล้างไว้คือกัน ทางนี้ก็ดี มื้ออื่นก็สิออกเดินทางเมือขอนแก่น พี่น้องทางขอนแก่นสารคามสั่งได้เด้อ มื้ออื่นเด้อ นะครับ หรือว่าทางใกล้ทางไกลสั่งได้นะครับ อึ่งไข่กับเห็ดเผาะ จารย์หลอยสิเอาเมือนำมื้ออื่นนะครับ ทางใกล้ทางไกลส่งได้ครับ รถช่องเย็น รถฟรีซแข็ง รถแช่เย็นนะครับ เทิงอึ่งเทิงเห็ดเผาะนะครับ มื้ออื่นสิเอาเมือนำ ช่วงนี้มันอึดละ อึ่งก็ดีอยากเบิดแล้ว เนี่ย เบิดตลาดเช้าๆ มีอยู่สองกะละมังนี่ แมงจีนูนตัวนี้ ป๊าด แมงจีนูน คือตัวใหญ่แต่แมงกะนูนนี่ ดอกกระเจียวนะครับ มีดอกกระเจียว มีแมงจีนูนยามมื้อเช้าครับ สิหาถ่าแม่เป้งกับถ่าอัน แม่เป้งกับอิหยังก่อนล่ะครับ อัน เขียด <laughs> ถ่าแม่เป้ง ถ่าแม่เป้งกับบักบก ซั่นนี่ อยากได้บักบก อู้ย หนังเข้มแล้วก็ปวดแต่มื้อนี้ อยากได้แม่เป้งกับบักกะบก มาใหม่ๆ สดๆ เลย มาแต่เช้าเลยวันนี้
กิโลครับ
โอ้ย พูดนะ คักขนาดเลยเห็ดเผาะอ่อนๆ
ตัดออกใส่ ตัดออกนั่นนี่
ปลาโขงก็มา
เหลือแต่สามเจ้านี่เนาะ
นี่ปลาโขงก็มา สวยๆ เลย ปลาโขง ปลาสะอี ปลาสะอีนะครับ <laughs> โอ้ มานั่งริมโขงพี่น้อง มานั่งเบิ่งแม่น้ำโขงยามมื้อเช้าครับ อ่ะ ทักทายสบายดียามมื้อเช้าครับ ว่างหันเข้าไปตลาดเขาเจ้ายังอันบ่ทันได้จัดของแล้ว ว่าถ้าเอาแม่เป้งกับอันบักกะบกนะครับ เอื้อยลาวสั่งมานะครับ สิส่งให้เพิ่น สิได้ก็เลยนั่งถ่านะครับ ส่วนเห็ดเผาะนี่ ว่าสิเอาเมือจัก 20-30 โลนี่แหละมื้อนี้นะครับ พี่น้องนะครับ มันสะอ่อน มันงาม มันอ่อน เห็ดเผาะมันอ่อน มันงามครับ ก็เลยว่าสิเอาเมือสิหลายๆ แหน่ เทื่อพี่น้องสั่งนะครับ มื้ออื่นครับเดินทางขอนแก่นสารคามนะครับ เพราะว่าวันที่ 25 มีงานอยู่อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ทีมงานเพชรลำเพลินเฮาไปลำอยู่หั่นนะครับ วันที่ 25 ก็เลยสิเอาเห็ดเผาะเมือนำกับอึ่งไข่ หาอะไรรองท้องก่อน <laughs> บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนยามมื้อเช้าครับ อยู่ริมโขงพี่น้อง มาแต่เช้าโพดมื้อนี้ เพราะว่าแม่ค้าเพิ่นว่าให้มาเบิ่งเห็ดเผาะ ก็เลยออกมาแต่เช้าเลย ตลาดเพิ่นก็เปิดบ่ทันแล้วอยู่ เพิ่นหัวแต่จัดของ ก็เลยย่างไปเบิ่งว่าหั่นนะครับ มานั่งคุยกับพี่น้องจักคราวก่อนทางพี้ <laughs> นะครับ สั่งจองมาได้เด้อ ผู้ใดอยากได้อึ่งอยากได้เห็ดเผาะนะครับ อึ่งนี่ก็เบิด ใกล้สิเบิดแล้วล่ะนะครับ เหลือบ่หลาย อึ่งไข่นะครับ เป็นช่วงปลายฤดูแล้ว ส่วนเห็ดเผาะนี่หัวแต่มาใหม่ๆ นะครับพี่น้อง เห็ดเผาะหัวแต่ออกใหม่ๆ สดๆ ดอกอ่อนๆ งามๆ แต่ว่าคันไปอีกจักอาทิตย์หนึ่งก็สิเป็นเห็ดเผาะแก่ได้บัดนี้ หาแนวฮองท้องก่อน ทันได้กินข้าวเช้า ยังเช้าโพด หัวแต่ 7 โมงกว่านะพี่น้อง บรรยากาศครึ้มๆ ครับ มานั่งอยู่ท่าโขง นี่ครับ บรรยากาศสดๆ ยามเช้าที่ริมโขงเขมราฐนะครับ อุบลราชธานีพี่น้อง เบิ่งเรือเขาเจ้ากำลังมาพี่น้อง มา เรือกำลังข้ามฟากมา โอ้ ทางพุ้นฝนตก ขึ้นไปทางดอนตาลมุกดาหารนี่ฝนตกครับ ขี้ฟ้าย้อยลงน้ำโขงแล้ว บรรยากาศดีแฮงครับพี่น้อง ยามมื้อเช้าครับ บ่เคยตื่นเช้าปานนี้จักเทื่อได้เนี่ย มื้อนี้ตื่นเช้าอีหลีครับ มาเบิ่งตลาดแล้วก็มานั่งอยู่ริมโขง เบิ่ง ให้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนำ พุ้นเรือมาแล้ว แข่งกันมาแล้วสองลำ พุ้นนี่อีกลำหนึ่งกำลังสิไปเติมน้ำมันพ่อใหญ่นั่น <laughs> มาแล้ว ที่นี่ ที่นี่มาแล้ว มาถ่าเอาแม่เป้งกับหมากบก อึ่งแห้งบ่ เอื้อยลาวอยากได้สามอย่างนี่ล่ะ กะละกะเห็ดเผาะนำโลหนึ่งเพิ่นว่า ก็เลยมานั่งถ่าแม่ค้ามาจัดของบ่ทันแล้วนะครับ นั่งอันกินโรตีอุ่นท้องจักบาทก่อนซะดอก แก้หิวข้าว เสียดายนมเหี่ยเบิดล่ะ สองอันเลยหิวข้าว <laughs> นี่ เรือมาแล้วสองลำ เข้าฝั่งเรียบร้อย อ่ะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวจังได๋เอาเห็ดเผาะเมือเฮือนให้ผู้เฒ่าล้าง เดี๋ยวจังถ้าเบิ่งอีกคลิปหนึ่ง ถ้าเบิ่งคลิปตอนล้างนะครับเนาะ เทื่อผู้ใดสนอกสนใจก็สั่งมาได้นะครับพี่น้อง เอา จารย์หลอยพามาเลาะตลาดเช้า แล้วก็มาเบิ่งน้ำโขงยามมื้อเช้าครับพี่น้อง บรรยากาศดีแฮงนะครับ ท่าโขง อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลครับพี่น้อง เอา คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ครับ ผู้ใดอยากได้อึ่งไข่ อยากได้เห็ดเผาะ สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวอาจารย์หลอยจัดส่งให้นะครับ พรุ่งนี้เดินทางไปที่ขอนแก่นนะครับ วันที่ 25 ทำการแสดงที่อำเภอหนองเรือนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะพี่น้องเด้อ ฝากทีมงานเพชรลำเพลินเฮานำครับพี่น้อง อึ่งไข่เห็ดเผาะครับ